ที่เข้าสู่ระบบของโพชฌงค์เจ็ด ที่พ่อบอกว่าหนีเสือปะจระเข้ อืมเห็นยัง ทำไมถึงว่าพ่อถึงใช้คำว่าหนีเสือปะจระเข้ เป็นธรรมะสตพซึ่งต้องพิสูจน์ ธรรมะของพระเจ้าต้องพิสูจน์ทุกเรื่อง ไม่ใช่ว่าจะรู้เลยนะต้องพิสูจน์เอา อืมต้องรู้แจ้งด้วยตนเองไง ถึงว่าเรียกว่าธรรมะสตพซึ่งต้องพิสูจน์เอา แม้แต่เป็นหมอพ่อก็ไม่ใช่ให้หมอเป็นหมอที่พวกเราต้องไปรักษาเขาให้เขาพิสูจน์เองหมดเลย เป็นธรรมะอัศจรรย์นะ เห็นไหมเราที่เราใช้กรรมนี่เห็นไหมแต่ละแต่ละขั้นตอน เออเห็นทุกข์ดับทุกข์เห็นไหมล่ะ แล้วพวกเราก็สวดมนต์จะทำยังไงถึงจะทำที่สุดแก่งกองทุกข์ได้เห็นไหม เห็นไหมสวดสวดมนต์ตอนเช้าเห็นไหม จะทำยังไงเนาะ เห็นไหมถึงจะทำให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ เพราะที่อ๋อมันกองทุกข์ทั้งหมดจะทำยังไงเนาะถึงจะทำให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ได้ เห็นยัง ไอ้ลงท้ายเห็นไหม จะทำยังไงถึงจะทำที่ให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ เห็นไหมเห็นทุกข์ดับทุกข์ แล้วของเราเห็นไหม เออพอใจหายหายใจว่าโอ้เจ็บตั้งตัวปวดโอ้ยมึนชาไปทั้งตัวเลยเห็นไหม เริ่มทุกข์ไหมน่ะ อ่าเริ่มทุกข์เกิดขึ้นเพราะอะไรกรรมไง บาปที่เราทำเอาไว้ มันมา บังคับให้เราต้องเจ็บปวดรวดร้าว โดยที่เราไม่ต้องคอยใช่ไหม นี่เขาเรียกพิสูจน์ธรรมพิสูจน์กรรมไหม เข้าใจว่า ใครทำบาปอะไรมาปุ๊บมันมันแสดงเลย ฆ่าเขาตีหัวเขาอ่ะเห็นไหมอย่างที่เพนนีเขาไอ้ ที่เพนเขาทุบหัวเขาตึ้ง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 ตีอยู่เรื่อยเห็นไหม คนบ้าที่ไหนจะมาทุบหัวตัวเองถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นแสดงกรรมมันก็คือมันคลายไงถูกไหมล่ะ เห็นทุกข์แล้วดับทุกข์ อืมพอเราฟอกไปมันดับไหม เออเราใช้ลมไปเรื่อยๆมันแสดงไปแสดงไปแสดงไปเกิดปิติเกิดปัสสัทธิเกิดสมาธิเกิดอุเบกขา อ่าเห็นยัง นี่เห็นเห็นเห็นขั้นตอนของธรรมชัดเจนไหมล่ะ อืมพอมันทุกข์มากขึ้นฟอกลงไปมันเอามันแสดงไปแล้วตึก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  มันเกิดวิริยะของมันเองวิริยะสัมโพชฌงค์ถูกไหม มองเห็นไหมพวกเราเห็นมองเห็นแล้ว มองเห็นตัวนี้นะ อืม อืม แล้วมันก็เกิดปิติเห็นไหมล่ะเห็นเกิดสุขขึ้นเขาว่าปิติก็คือสุขนั่นแหละ เห็นไหม แล้วก็ฟอกไปอีก ทำไปอีกฟอกไปอีกโอ้ นะ ทุกข์มันก็ดับไป พอทุกข์ดับไปเกิดสุข สุขมันก็ดับไปอีก เห็นไหมเกิดอุเบกขา มองออกไหมล่ะเนี่ย สุขดับไปทำไมรู้ได้ไงว่าสุขดับไป ฟอกไปนานๆก็ทุกข์อีกไหม เข้าใจยัง พออุเบกขาปุ๊บฟอกไปเอ้าปวดอีกแล้วเห็นไหม เขาถึงว่า เห็นทุกข์ก็ดับทุกข์ อืมตราบใดที่เรายังอุเบกขาอยู่มันยังไม่ไม่ออก อืมแต่ถ้าทุกข์ขึ้นมาอีกอ๋อ เป็นอีกแล้วเห็นไหม เห็นทุกข์อีกแล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่ารอบของโพชฌงค์เจ็ด เกิดทุกข์ขึ้นมาอีกก็ทำเหมือนเดิมอีกมันก็ไปเหมือนเดิมเลย มันคลายทุกข์ไปนี่ ไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้นี่ผู้ที่มีบุญบารมีมากขึ้นนี่ ที่เขาอยู่ในสายอย่างที่ หลายๆหลายๆคนเป็น อย่างที่ ที่อรุณรัตน์บอก นาหรือป้านะ ที่เขา ไล่ลำโพธิสัตว์ไล่ลำพรหมเลยใช่ไหม อืมก็เหมือน เออก็เหมือน ก็เหมือนพ่อตอนที่พ่อใช้ใหม่ๆอ่ะ มันก็ไล่ลำเป็น พรหมจรรย์ของตัวเองเลยอะไรเงี้ย มันก็เห็นสุขเลยถูกไหมล่ะ เออมันไม่ได้เห็นทุกข์เด้นี่ มันเกิดว่าเออมันแสดงกรรมของความดีเกิดขึ้นไง เกิดบุญบารมีขึ้นแสดงออกแสดงออกเนี่ยพรหมจรรย์เพราะอะไร จิตเราไม่ได้เราไม่ได้มีความทุกข์อยู่ เราอยู่กับคุณความดีคนที่เป็นเช่นนี้คืออยู่กับความดีถูกไหม จิตเขาดีจิตเขางามอยู่แล้วนี่ จิตเขาเป็นผู้ให้เขาเบิกบานอยู่แล้ว เขาก็ไม่มีความทุกข์ใดๆที่จะมาครอบงำเขาอ่ะ เขาไม่ได้ จิต มันก็เกิดพรหมจรรย์ของเขาเอง ในการแสดงการไล่ลำ เขาจิตเขาอยู่สูงแล้วอะไรอย่างนี้นะมองออกไหมล่ะ เออมันก็จะไล่ลำไปเรื่อยเรื่อยๆจนกว่าจนกว่ามันสงบมันก็ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เพราะมันก็จะแสดงออกจาก จากชั้นสูงอ่ะ จากเทพจากพรหมอ่ะ มันต้องใช้หนี้กรรมดีด้วยใช่ป่ะ เออนอกจากรอยบาปแล้วนี่ อย่างพวกนี้พวกทุกๆทั้งหลายนี่เขาเรียกรอยบาป แต่เราเป็นหุ่นยนต์เนี่ยมัน มันมองไม่ออกนะหุ่นยนต์ เพราะเราใช้ กรรมชั่วของคนอื่นด้วยถูกไหม เราใช้ให้นักรบมั่งใช้ให้จิตวิญญาณทั่วไปมั่ง เห็นที่อ่อนก็เป็นไหมล่ะ ที่จริงอ่อนเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น เขามีนั่นของเขาอยู่แล้ว ทำเขาเขาสูงอยู่แล้ว แต่เขาใช้กรรมให้สัตว์นรก มันต้องเก๊เก๊ บางคนบอกเอ้าอะไรวะปฏิบัติมาตั้งนานเอาก็ใช้กรรมอ่ะ เออเขาใช้กรรมให้กับพวกสัตว์นรกพวกสัมภเวสีพวกอะไรต่างๆมันก็ต้องเป็นธรรมดาถูกไหมล่ะ คือไม่ใช่เขาแล้วไง เขาเป็นหุ่นยนต์แล้วก็อืมมันก็ช่างหัวมัน เออเราใช้ให้เขาไม่ใช่ใช้ของเรา ไอ้ตัวของเรามันเบิกบานอยู่แล้ว เออ ของเรามันต้องห่วงอยู่แล้วมันเบิกยังไงก็เบิกบานน่ะแต่ที่นี่เราเป็นหุ่นยนต์ไง มันไร้ไร้หัวใจ ไร้ดวงจิตที่จะมายึดมั่นถือมั่นมันอ่ะ มันเป็นผู้รู้แล้วเนี่ยเราแยกกันออกแล้วว่ารูปกับนามอ่ะ เราเลยไม่ใส่ใจไงว่ามันจะเป็นอะไร อืม คนอื่นจะมองเราเป็นยังไงก็ช่างไม่ใช่เราไง มันเป็นหลักของวิปัสสนากรรมฐานไงที่เราใช้คำอยู่ทุกวันนี้ อืมไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเราเป็นผู้รู้อย่างเดียว มันเกิดขึ้นแล้วกับเราเห็นไหมเกิดขึ้นแล้วกับเราอันนี้เกิดขึ้นแล้วกับเราถ้าไม่เกิดขึ้นแล้วกับเรานี่เราจะไม่รู้เลย คนอื่นพูดแทบตายเราก็ไม่รู้ เห็นไหมล่ะ เนี่ยถ้าพ่อพูดอย่างนี้ไปพูดคนอื่นจ้างเขาก็ไม่รู้ถูกไหม เพราะเขาไม่เคยเป็นอ่ะ แต่พูดกับพวกเราเออพวกเราเข้าใจไงเพราะถึงกล้าพูดไง พูดกับคนอื่นบอกโอ้ยมีคนมาใช้กายนะอย่างนั้นอย่างนี้นะใช้กรรมได้หมดเลยนะ จ้างเขาก็ไม่เชื่อถูกไหม แต่พวกเราเชื่อเพราะอะไรก็พวกเราทำได้ไง ใช้พ่อใช้แม่ใช้ให้โอ้ยสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้หมด อะถูกป่ะล่ะ อืมพอถึงให้พวกเราพิสูจน์ไงว่าเห็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันเป็นอะไรอยู่ อ่าลองเออข้าพเจ้าขอใช้กรรมให้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ที่มันมันเป็นอะไร เหมือนเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราต้อง ใช้กรรมให้เขาดูมันเป็นยังไง มันก็จะมาซัดที่เรานี่ไง ที่บอกอยากรู้เหรออยากรู้ก็ให้ดูไง นี่คือผู้ที่สุดยอดแห่งคนแล้วนะ เป็นยอดมนุษย์แล้วนะเนี่ยอยากรู้อะไรรู้อ่ะ ยอดมนุษย์เลยนะเนี่ย แต่พวกเราไม่ฝึกเท่านั้นเนี่ยที่พ่อพูดไม่ฝึกอ่ะ มัวแต่ทำอย่างอื่นอยู่ไม่ฝึก เออถ้าบอกโอ้โหถ้าอย่างนี้นะถ้า เจอคนที่ ไปถึงไหนแล้วเข้าใจว่า มัน อยากรู้อยากอยากเห็นอยากเป็นอะไรนี่โอ้ที่เขาฝึกจริงๆอ่ะ เข้าใจคนที่ต้องการจริงๆไหมล่ะ เออต้องการรู้ต้องโอ้เอาจริงๆเนี่ยอย่างฝรั่งมังค่าพวกนี้ เพราะถึงบอกว่าพวกฝรั่งมังค่าเขาเอาจริง มันเข้าทางเราหมดนะเนี่ย อืม ไม่งั้นมันไม่ไม่ไปโดด สกอตจำเรื่องอะไรที่โอ้โหอะไรหวาดเสียวขนาดนั้นมันยังไม่โดดเลยใช่ไหม นี่แหละคือเรียกว่าเอาจริงมันเล่นจริงมันอยากรู้จริง พิสูจน์ดีๆนะตรงนี้ทำเราอะยอดมนุษย์เลยนะ ทำไมถึงเรียกว่ายอดมนุษย์เหรอ โอ้ยเป็นตัวแทนของสามโลกได้ใช่ไหม เข้าใจยัง ใจกรรมให้ จิตญาณทุกดวงได้หมด นี่ สว่าง นี่เป็นผู้รู้อย่างเดียวเห็นไหม ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะ มันช่ำชองมันเข้าใจมันทุกเรื่อง ไม่ต้องไปอายอะไรเลย ถ้ายังอายอยู่เนี่ยแสดงว่าเรายังมีสักกายทิฏฐิอยู่นะ กลัวโน่นกลัวนี่อยู่นั่นน่ะสักกายทิฏฐิมันยังมีอยู่ นะ ถ้าไม่กลัวไม่ทำได้ทุกเรื่องโอ้สบายจบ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 เห็นไหม ง่ายไหมล่ะ เข้าใจมันทุกเรื่อง ทำหายสงสัยทำให้มันหายสงสัยสงสัยอะไรทำ ทำให้มันหายสงสัย เอออย่าให้มันติด ถ้าติดมันต้องมาเกิดอีก อืม ทำแล้วจบมันอ่ะจะไปแบกมันจะไปติดมัน มองออกไหมเนาะทีเนี้ย คำว่าไม่ติดอ่ะ มองออกไหมไม่ติดคำว่าไม่ติด ไม่ยึดมั่นถือมั่นมัน มองให้เป็นรูปเป็นนาม ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา มันก็จะไม่มีความทุกข์อีก ใช่ไหมล่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนี่มันทำกับข้าวแล้วนะ ถ้าเป็นของกูคนอื่นกินก็โกรธเขาอีก ถ้าจะทำกินเองอ่ะถูกไหม เขาเข้าใจจุดนี้ไหมล่ะ ยึดมั่นถือมั่นว่าข้าวจานนี้ของกูนะเว้ยกูแต่งอย่างดีเลยอ่ะ กูจะกินเองอ่ะเข้าใจยัง ลองใครมากินดูสิที่นี่โอ้โหกูสะอาดเห็นไหม ทุกไหม เข้าใจไหมแค่จานเดียวอ่ะ ถ้ายึดมั่นถือมั่นกูต้องกินเนี่ยโอ้โหปรุงอย่างดีทุกอย่างอย่างดีหมด เกิดหมาก็ดีคนอื่นมากินก็ดีโอ้ หมาตีแทบหมากินแทบตีเขามันตายเลยนะถูกไหมโกรธมันไง หรือคนอื่นมากินก็เคืองใช่ไหม มองออกไหมล่ะ เพราะมันเป็นของกูกูจะกิน เข้าใจกูจะกินไหมไอ้แค่จานเดียวนี่ ยึดมั่นว่าถือมั่นว่าเป็นของกูกูจะกินอาหารกูกูต้องกินเนี่ย กับเราทำเป็นหม้อเนี่ยทำเพื่อเลี้ยงแขกเนี่ย ใครกินก็ได้ใช่ไหม มองออกไหมล่ะ ต่างกันไหมทำหม้อหนึ่งกับแค่จานเดียว ต่างกันไหม จิตมันต่างกันไหม ถ้าเป็นของกูนี่แค่จานเดียวก็โกรธแล้วนะ ถูกไหม ถ้าทำเพื่อเลี้ยงเพื่อนี่ หม้อใหญ่กระทะใหญ่ๆก็ ไม่โกรธใช่ไหม ดีใจอีกใช่ไหม เห็นหรือยังเห็นเห็นจิตไหมล่ะ เห็นดวงจิตที่มันแตกต่างไหม ไอ้ผัดข้าวผัดจานเดียวถ้าเป็นของกูของกูกินเนี่ย ถ้าใครมากินตรงเนี้ยจานเนี้ย โกรธตายเลย แต่ถ้าเทียบกับจิตที่เป็นผู้ให้นี่โอ้ผัดทั้งกระทะใหญ่ๆเลย เห็นคนมากินมากเท่าไหร่ยิ่งโอ้ย ยิ่งเขาชมว่าอร่อยยิ่งยิ่งหนักใช่ไหม อาจจะว่า มองออกว่าล่ะยิ่งปลื้มใจใช่ไหมเขาชมอร่อยอ่ะ แต่ไอ้ที่จานเดียวบอกโอ้ยอร่อยจังเลยมึงอร่อยแต่กูโกรธมึง <laughs> กูจะกินอ่ะเข้าใจว่ากูหิวจะตายแล้วมากินของกูหมดเลยมึงบอกอร่อยโอ้ยแทบจะตบปากมันนะเอาถูกป่ะ เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจจิตไหมจิตที่มันต่างกันน่ะ <laughs> ทำต่างกันด้วยโอ้โหทำกระทะใหญ่ๆนี่โอ้ยเหงื่อแตกพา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 ก อะถูกว่า เหงื่อแตกพากพากเขากินอร่อยนี่โอ้ยคนมากินเยอะๆนี่ดีใจใช่ไหม คนไม่ใช่ของกูกูทำให้พวกมึงกินน่ะ เข้าใจยัง ก็ต่างกับข้าวจานเดียวไหมล่ะ ข้าวผัดจานเดียวเนี่ย ที่กูหิวหิวกูมานั่ง นั่ง กำลังจะกิน ที่พูดให้ฟังหมายถึงว่าจิตดวงเดียว ยึดมั่นกับถือมั่นกับไม่ยึดมั่นถือมั่นมันต่างกันผู้ให้กับผู้เอามันต่างกันถูกไหม ที่พูดให้ฟัง เห็นความแตกต่างไหมล่ะ บอกแล้วนิดเดียวเองนั่นแหละถ้าเรามองโอ้ ถ้าเราเข้าใจอ๋อมันเป็นอย่างนี้จบเห็นไหม ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างก็จบใช่ไหม เหมือนน่ะข้าวจานเดียวถ้าเราเออช่างมันเถอะเออ เราก็สบายใช่ไหม มองออกไหมล่ะ มันไม่ได้แตกต่างที่วัตถุสิ่งของเด้ มันแตกต่างที่ใจเรา มองเราว่า มันที่ใจเรา จิตของเราต่างหากที่เป็นยึดเกาะมันพอเกาะปุ๊บก็ทุกข์ สังเกตไหมล่ะ เมื่อเราขึ้นชิงช้าสวรรค์ถ้าเรานั่งเฉยๆนี่ สบายเลยไหมชิงช้าสวรรค์ ลองชิงช้าสวรรค์ถ้ามันเหี่ยวถ้าเราไม่เกาะงี้ด้วยสิ หวาดเสียวไหม หวาดเสียวไหม ใครกล้าขึ้นไปเกาะว่าโอ้โหเกาะอย่างนี้ขึ้นสุดตายเลยใช่ไหม ถ้าเรานั่งปล่อยวางเฉยๆนั่งอยู่สบายเลยใช่ไหม อาจจะว่าแต่ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะขึ้นบนใช่ไหม แทรกมั่งไม่ใช่ มองนะก็ยึดมั่นถือมั่น กับไม่ยึดมั่นถือมั่นมันต่างกันนะ นะเนี่ยเพราะที่อยากให้พวกเราเห็นความสุขไง เห็นความเป็นอิสระแห่งจิตของเราอะถูกไหม เข้าใจได้อย่าคิดเรื่องอื่นเนี่ยนี่พูด ให้พวกเราพิจารณาด้วยปัญญาได้ นะ เข้าใจเด้อ พิจารณาเข้าใจนะไอ้เรื่องกับข้าว
เข้าใจค่ะ
<laughs> เออ มันง่ายดีไงเราทำเราทำทุกวันเรารู้ใช่ป่ะ เออถ้าทำกินเราเนี่ยโอ้ย เออ นี่เหมือนอยู่ที่บ้านเราไง <laughs> ทำกับข้าวให้ให้ลูกเรากินนี่โอ้ยคนอื่นมากินนะแทบจะ อ่าใช่ป่ะ ลูกเราจะไปโรงเรียนจะไปนะโอ้ยเราทำทำอย่างดีเลยไอ้คนนั้นมาก็ ไปกินเฉยนี่โอ้ย แทบจะกระอักเลยอ่ะ เออนี่เราบอกมันยึดมั่นถือมั่น อืมกับไม่ยึดมั่นถือมั่นมันต่างกัน ทุกอย่างนี่สุขหรือทุกข์มันอยู่ที่จิตของเราอย่างเดียวพ่อบอกแล้วไง ถ้าเราติดอะไรมันทุกทุกเรื่อง ติดดีก็ทุกข์อ่ะบอกแล้ว นะ